สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง STEEL Play Channel นะครับผมวันนี้นะก็มีข่าวดีจากโครงการคนละครึ่งในเฟสที่2นะครับมาฝากกันนะครับผมซึ่งได้คลอดกำหนดวันที่จะให้ลงทะเบียนออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวไปชมกันเลยครับ
ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
โครงการคนละครึ่งเฟส2นะครับเตรียมเปิดให้ลงทะเบียนรับเงิน 3,500 บาทในรอบเก็บตกกว่า1ล้านสิทธิ์เลยทีเดียวนะครับผมโครงการคนละครึ่งเตรียมเปิดให้ประชาชนลงทะเบียนรับเงิน 3,500 บาทรอบเก็บตกกว่า1ล้านสิทธิ์พร้อมย้ำผู้ที่ได้รับสิทธิ์ไปแล้วให้รีบใช้สิทธิ์ภายในวันที่14นี้ไม่เช่นนั้นจะถูกตัดสิทธิ์ทันทีนะครับ ในการประชุมคณะรัฐมนตรีวันที่12มกราคมก็คือวันนี้นะครับผมกระทรวงการคลังนะครับจะเสนอให้พิจารณาอนุมัติเปิดลงทะเบียนโครงการคนละครึ่งรอบเก็บตกที่คาดว่าจะเปิดลงทะเบียนได้ช่วงปลายเดือนมกราคมนี้นะครับ ซึ่งกระทรวงการคลังนะครับเขาก็ได้มีการเตรียมการมาตลอดนะจากเฟสที่1นะครับตอนนี้นะเหลือประมาณ 500,000 สิทธิ์นะครับส่วนเฟสที่2คงเหลือประมาณ 500,000 สิทธิ์เช่นกันนะโดยจะมาจากผู้สมัครไม่ผ่านในเรื่องของคุณสมบัติแล้วก็ไม่ได้ใช้สิทธิ์ภายใน14วันนะครับจนโดนตัดสิทธิ์ รวมประมาณก็1ล้านสิทธิ์นั่นเองนะครับผมและก็จะนำเข้าครม.ในวันที่19มกราคม2564นี้นะครับส่วนเรื่องการลงทะเบียนกำหนดไว้คร่าวๆนะครับผมเมื่อครม.เห็นชอบในวันที่19มกราคม64นะครับก็จะเปิดให้ลงทะเบียนในวันที่20มกราคม2564นะตั้งแต่เวลา6โมงเช้านะครับ โดย เมื่อมีผู้ลงทะเบียนสำเร็จนะครับผมก็จะสามารถใช้จ่ายได้ในวันที่25มกราคม2564เป็นต้นไปนั่นเองนะครับนี่ก็คือข่าวสารดีนะครับล่าสุดเลยนะครับผมจากโครงการคนละครึ่งเฟสที่2รอบเก็บตกนั่นเองนะครับผมก็อย่าลืมนะครับวันที่20มกราคมนี้6โมงเช้าเริ่มลงทะเบียนกันแล้วนะครับเตรียมตัวให้พร้อมนะครับผม1ล้านสิทธิ์นะครับสุดท้ายนี้นะครับผมถ้าพี่ๆท่านใดนะครับมีข้อสงสัยก็พิมพ์ไว้ในคอมเมนต์ได้นะครับผมแล้วก็อย่าลืมนะครับฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปให้ด้วยนะครับผมฝากชมคลิปอื่นๆภายในช่องด้วยนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับ